เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับ หลังนี้เป็นบ้านเดี่ยวนะครับ บนพื้นที่ถึง สอง ไร่เลย ติดถนนลาดยางนะครับ และก็ยังมีอาคารอเนกประสงค์สำหรับไว้ทำร้านขายของได้ครับ ทำเป็นอู่ซ่อมรถ ร้านค้าร้านขายของประกอบกิจการต่างๆ ได้หมดเลยนะครับ เตรียมไว้สำหรับงานนี้โดยเฉพาะนะครับ มีพื้นที่ไว้จอดรถหน้าร้านด้วยนะครับ อยู่ตรงรั้วครับ ด้านหน้าเป็นถนนลาดยางนะครับ มีผู้คนสัญจรไปมาสามารถค้าขายเปิดกิจการได้ ตัวบ้านมี สาม ห้องนอนนะครับ มีห้องโถงกว้างๆ มีห้องครัว ห้องใต้ดินพร้อมเลยนะครับ สามารถอยู่อาศัยได้สบายๆหลายคนครับ มีพื้นที่ไว้ประกอบกิจการนะครับ ตัวร้านค้ารีโนเวทให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ เหมาะสำหรับทำร้านค้าร้านขายของครับ ทำเลดีใกล้โรงงาน ใกล้แหล่งงานครับ ติดถนนการเดินทางสะดวกสบายครับ เดินทางเข้าออกได้หลายเส้นทาง จากแปลงที่ดินไปตลาดไผ่สามเกาะแค่หนึ่งกิโลเท่านั้นเอง ไปหนองไก่ขัน หนองยายบัว หนองกวาง ไปจอมบึงได้ครับ ไปสวนผึ้งได้ ไปได้อีกหลายอย่างครับ สะดวกสบายมากครับ เป็นบ้านเดี่ยวพร้อมอยู่ครับ พร้อมกิจการ เจ้าของเสนอขายในราคา สามล้านเจ็ดแสนบาทนะครับ เนื้อที่ สอง ไร่ครับ อยู่สวนผึ้งราชบุรีนะครับ นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยนะครับ จะนัดดูบ้านหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สายตรงเข้าไปได้ครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางนะครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ ก็มาชี้เป้าให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันเป็นประจำทุกวัน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ